สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับวันนี้เอารถเก๋งนะครับคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งคันเล็กๆนะครับเป็น Mobilio นะครับ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า RS ท็อปสุดนะตัวนี้เป็นระบบ Full Start ด้วยนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทเลยนะตัวนี้นะครับสวยๆกริบๆผ่อน หกพัน เท่านั้นเองราคานี้ผมบอกไว้เลยว่าปี สองพันสิบแปด นะใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะนะครับเนี่ยสวยกริบนะครับตัวนี้เดิมโรงงานเลยนะครับสีเดิมสีอะไรเนี่ยโรงงานหมดเลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรออกมาให้ลูกค้าเลยนะนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาเลยนะครับเนี่ยกระจังหน้าดำเงานะครับเนี่ย RS นะครับบอกชัดเอ่อบอกชัดเจนเลยนะครับตัวนี้นะครับทะเบียนก็จะเป็นแปดกไก่นหนูนะครับสามสี่ศูนย์สี่กรุงเทพมหานครเราจะโอนให้เป็นจังหวัดอุบลโดยที่ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคันนี้จัดฟรีดาวน์ลูกค้ารอผ่อนอย่างเดียวฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบทางเราขอดูแลให้กับลูกค้าเองนะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดเราก็จัดสัญญาได้นะฟรีเหมือนกันนะครับตัวนี้อ่านะครับมาดูตัวนี้ก็จะมีไฟตัดบอกนะครับเนี่ยกระจังหน้าของเขาจะเป็นทรงนี้นะครับอืมล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับอ่าเป็นของ Honda เลยนะครับยางนะครับเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้เป็นยางอ่าเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆนะจัดให้แบบ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวก็จะออกตรงกระจกมองข้างตรงนี้ นะเนี่ยรถเพิ่งเข้าใหม่นะนะครับแต่นำมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วนะถ้ารถเจ็ดที่นั่งคันเล็กๆแบบนี้แล้วผ่อน หกพัน นะไปไวมากนะครับบอกไว้เลยนะครับตัวนี้จะมีคิ้วกันสาดให้นะครับมือจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะครับเบาะของเขาจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยนะครับสวยๆแบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวค่อยพาชมภายในอีกทีหนึ่งนะนะครับอ่านะครับเพจของเขาอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยครับเพจ หลายคนว่าเพจอยู่ที่ไหนนะ Mobilio นะครับเพจอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารนั่งข้างหลังนะพับเบาะลงได้ก็ยังนั่งได้อีกนะข้างหลังนะครับ อืม เนี่ยข้างหลังก็ยังนั่งได้อีกนะครับได้อีกสาม <laughs> ตรงนี้ก็ได้อีกสามอ่าสวยๆกริบๆเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับอ่านะครับมาชมด้านท้ายของตัวรถนะครับไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับสวยกริบมีเซ็นเซอร์ นะครับถอยให้ด้วยนะครับสวยๆมีกล้องมองหลังด้วยนะเนี่ยนะครับเนี่ยแหละผมถึงบอกว่าผ่อน หกพัน นะครับแล้วได้เจ็ดที่นั่งคันเล็กๆแบบนี้จบครบเซตเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีนะครับชุดแต่งของเขานะครับข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้นะครับไปชมกันครับนะครับเนี่ยกุญแจนะครับกุญแจ keyless นะ นะครับสวยกริบเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ เสียงเนี่ยแบบนิ่มมากนั่งข้างในเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะผมบอกไว้เลยว่าใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าจอนะครับเดิมโรงงานนะเนี่ยหน้าจอเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับสวยกริบนะครับเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้บอกไว้เลยว่า มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ สวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพานั่งตอนหลังดูว่านั่งข้างหลังสบายไหมนะครับเดี๋ยวไปนั่งกันครับมานะครับมาชมกันนะครับตัวนี้นะครับเป็น คนนั่งข้างหลังนะผู้โดยสารข้างหลัง ก็อัดกันได้สามอยู่นะตัวนี้ก็ได้สามอยู่นะครับถ้าตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่แต่ถ้าเป็นแบรนด์ของ Honda บอกได้เลยว่าของเขาจะกว้างอยู่แล้วนะครับทรงของเขาจะกว้างมากตรงนี้ก็จะมีแอร์ข้างหลังให้นะครับ คนนั่งข้างหลังก็นั่งนั่งได้นะนั่งได้แล้วก็มีแอร์นะครับถึงนะครับถึงข้างหลังเลยนะครับตัวนี้ครบเซตเลยนะครับก็จะมีเข็มขัดนะครับสำหรับรัดนะครับตัวนี้เบาะขยับได้นะนะครับเบาะขยับได้ สวยเลยเนี่ยเบาะขยับได้นะครับตัวนี้ก็พับลงมาได้นะครับเนี่ยพับลงมาได้นะครับเนี่ย ครับข้างข้างหลังข้างหลังก็พับลงมาได้แล้วก็ สามารถวางของได้ข้างหลังอีกนะครับถ้าไม่มีคนนั่งข้างหลังนะครับ นะครับ เนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอาเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันห้องเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมครับมาเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องคันนี้บอกไว้เลยว่ากริปนะครับเนี่ย นะครับระบบเบรกก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเนี่ยนะครับ คันนี้สี่สูบนะนะครับเนี่ย หนึ่งจุดห้า นะครับ บอกว่าถ้าเดินทางไกลนะตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับอืมเพราะว่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า เดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนนะครับแล้วไปกันอัดกันได้หลายคนด้วยแต่ผ่อนแค่ หกพัน นะ สวยจบครบเซ็ตรถเพิ่งเข้าใหม่เดิมๆโรงงานนะครับเอามาให้ ชมกันก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก เก้า เก้า นะครับ SOMYONG CARCENTER หรือทักเข้ามาที่เพจบริษัท SOMYONG CARCENTER สี่ขาสาขาสี่แยกนนทองทองได้เลยนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ของเรานะครับลงแต่ละวันเนี่ยขาย <laughs> ไม่ใช่น้อยๆนะผมบอกไว้เลยว่าถ้าคันนี้นะถ้าใครสนใจเนี่ย ราคานี้ด้วยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเอาคันที่สวยมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ